อุ้ยนายามขอส่วนด้วยค่ะ หนวดยาวแล้วนะเราอะ หนวดยาวแล้วนะนะโกนบ้าง ลืมตาหน่อยเอานะ ทำไรอะ คุณพี่ไม่ตกใจเลยเหรอคะคุณพี่ คุณพี่ลืมตานิดนึงคุณพี่คุณพี่ไม่ดูเลยเหรอเดี๋ยวนะคุณพี่ ลืมตานิดนึงฟันขาวจังใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ย อู้ นี่แน่หล่อน ปากเหม็นค่ะมาหงมาห้าอะไรเยอะแยะสารแหน่ อุ้ย กูฟาดนะกูฟาดนะกูฟาดนะเปิดกอดทำไมเปิดกอดทำไมล่ะแน่จริงอย่าเปิดกอดดิ สารแหน่ ว้ายไม่โดนว้ายเออโดนแล้วค่ะขอโทษค่ะ หลบหลบแบบดิจิตอล สารแหน่จริงๆเลยมึงเนี่ย ไม้หน้าสามสักทีไหม หลบดิหลบ เอ้า มันยืนขวางอ่ะ คุณ จี เอ็ม เกม Home Sweet Home คะคือว่าตอนเนี้ย คุณดอกไม้อ่ะมันเล็กไปค่ะขอไม้หน้าสามได้ไหมคะแบบโบ๊ะใส่กลางกับหน้าผากเลยอะค่ะอันนี้มันเล็กไปผีไม่เจ็บอะค่ะ ขอนำเข้าใหม่ด้วยนะคะอาวุธใหม่อะโอ้นายามกรีดเก่งแหกปากเก่ง ขอโทษอุ้ยอุ้ยกูเพิ่งเกิดเอง เดินดิวิ่งเอ้า แหลกเหรอ เน็ตเหรอ คืออะไรวะ คุณนายามทำไมรอดอ่ะ อุ้ยมันมาอีกแล้วนะยามไม่รอดแล้วล่ะเนี่ยตอนเนี้ย โหแล้วมันไล่เอ๊ะอุ้ยทางตันอีก มองไม่เห็นเลยเลยอ่ะ โอ้หลบค่ะ สารแนบัง โอ้มึงฆ่ากูเหอะกูไม่รู้จะหนีมึงยังไงแล้ววะอ่ะอ่ะอ่ะเคลี้ยงให้ถูกอ่ะอ่ะอ่ะเคลี้ยงให้ถูกอ่ะอ่ะอ่ะหลบดิจิตอลอ่ะเอาดิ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  จะเอางี้ใช่ไหม เวียนหัวไหมเวียนหัวเปล่า กูเวียนกว่าค่ะเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิยิงเอาให้โดนให้โดนเอาเอาให้โดนให้โดน ไปก่อนล่ะทำให้งงเน้นทำให้งงแล้วก็หนี เขาโวยวายใหญ่เลย โอ้ยอย่ามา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  ชอบเหรอชอบเหรอให้หลบแบบดิจิตอลอ่ะ เปิดก่อนทำไมกูไม่มีอะไรเลยเปิดก่อนทำไม เปิดก่อนทำไมอย่าแหกปากรำคาญ สารแหนมึงเหนื่อยยังเหนื่อยไล่กูยังเนี่ย ยังชอบเอาดิ เอาดิ อุ้ย โอ้โหถ่วงเวลาคะแนนสี่สิบหกอ่ะ คิดดูเหอะพยายามทำแบบเมื่อกี้ดิ หลบแบบดิจิตอลอ่ะ มันทำไม่โดนหรอก เชื่อเรา เราทำมาแล้ว ทางตัน เออ โห ไม่เซียนเลยอ่ะนะยาม ดู ดูน้องเจนนะคะ ดูน้องเจนเป็นตัวอย่าง โห กางเกงใน น่าเกลียดมาก โดนแช่ในน้ำจนแบบเสื้อผ้าหลุดลุ่ยหมดแล้วอะยังไม่อายอีก เป็นผีก็รู้จักห่วงสวยห่วงงามบ้างนะคะคุณพี่ คือบางทีเราก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง ดูดีนิดนึง เวลาจะมาหลอกใครเขาอะมันไม่ได้น่ากลัวค่ะ มันไม่สวย เข้าใจปะ มันไม่สวย
โจรไม่เจอเจอแต่ผี
โหนายามโดนแช่น้ำเลย <sighs> โธ่ เนี่ยดูดิ หัวก็โล้นผมก็ไม่มี สาหร่ายนะเนี่ยไม่ใช่ผม สวยก็ไม่สวย จะมาหลอกคนอื่นเขาอีก มันไม่ได้น่ากลัวเลย เกิดเป็นผีแล้วยังจะไม่สวยอีก สารแหน่เนาะ